สรรหาจะพูดมึงอ่ะ
พร้อมเล่นนะพร้อมเล่นนะ
มึงเน่าแล้ว
โหเจอยีน่า
ว้ายว้าว
ถอยนะถอยนะเออมันไม่มี skill หรอกมันไม่มี skill หรอก ป่วนเอลดอร์ดีกว่า ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม rate ราคาสุดคุ้มนะครับผมก็จะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey นะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับผมแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองนะครับผมเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือ add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับผมก็ไปเติมกันเยอะๆนะ น้องฟูยุจัดกิจกรรมฉลองการร่วมมือกันของ RoV แล้วก็มหาเวทผนึกมารนะครับผมให้ชาว RoV ทุกๆท่านนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็ไปเล่นกิจกรรมกันได้เลยนะครับผมมีของรางวัลมากมายให้แจกกันนะครับ เฮ้ยเรนดอร์หายอ่ะ เรนดอร์อ๋อเรนดอร์ฟาร์มแดงเรนดอร์ฟาร์มแดงลงล่าง
อืมมันอยู่นี่
อ๋อใช่ใช่อยู่บน
เอาโหแวน
ไม่รอดอะต่อต่อได้
ไอ้สเต็ปอมตะ แวนรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยฟิกใกล้เกินลาวิวโอ้ โอ้เดี๋ยวฟิกเลย เอรันดอร์ลงลงข้างล่างนะน่าจะใกล้ๆละฟาร์มบูอยู่ มานี่มานี่มานี่ โอ้ยแช่สอง
แค่สอง โอ้สวยเพสวยสวยสวย
เฮ้ยแต่เยอะอะเยอะอะเฮ้ยแต่เพื่อนมาอยู่เพื่อนมาอยู่
ป่า
แต่งมากนะมัน
ป่ามาช่วยที
โอ้เสียดายว่ะเป็นเนี่ยดาซี่อ่ะ
อะไรอยู่วะ
โอ้เมื่อกี้เราทำสวยนะแต่ว่าเพื่อนมันมาเยอะเยอะเกิน นึกไงเอาดาซี่มาวะเก็บเม็ดอีกแล้ว
ยีน่าไป
เออยีน่ามายีน่ามา ต้องสวยอยู่สวยอยู่
อ๋อ
ดาร์กไหม
เฮ้ยแต่เออได้อยู่เนาะ
อันนี้โว้ย
เฮ้ย จะได้ไหมเนี่ย ติด curve อยู่อะ เฮ้ยไม่ได้แล้วอะฝืนเกินเอ้ยได้ปะ
ได้
เออได้อยู่ได้อยู่ถอยถอยก่อนนะไม่ไม่พร้อมไม่พร้อม เอาละเอนโซหลุดก็อย่างเงี้ยเลยครับ ก็ดุเลยครับแต่เสียดายถ้าป่าแบบเป็นตัวแบบพิ้วๆหน่อยนะ มันแน่ กลางสองกลางสอง ปุ้ยได้นะข้างล่างอะตายเลย ตายตายตาย อืมเรียบร้อย
ร้องคุณห้ามร้อง
เรียบร้อย คุณปล่อยให้หลุดเองนะครับผมช่วยไม่ได้นะ
อู้
มีล้างมีล้างโอ้แต่ลาวิวตายไปแล้ว ว้ายบอลมา
โอ้โอ้โอ้ ปาด
อู้แรงมาก
อุ้ยตาย <gasps> และแวนยังไงครับ
บนสองบนสอง
บนสองบนสอง กำลังไปเพลงกำลังไปกำลังไป
ยังไงครับ
โอ้ยกไม่ขึ้นอ่ะ
ดึงมาได้ไหม
มันตามสถานะแต่น่าจะได้บนอยู่
เก็บเลือดหลังป้อมไป
ไอ้ที่แล้วกูออกกูออกของม่วงไปหมดเลย ลืมเปลี่ยน set item เลย
เฮ้ยเฮ้ยบนบนสามนะบนสามบนสาม
เยอะบนเยอะ
เข้าเข้ากลางแล้วเข้ากลางแล้ว เอ้า ซาเอ้า แล้วแล้วไอ้นั่นไปโดนอะไรอ่ะ ฮ่าคุณปล่อยหลุดกันเองนะครับช่วยไม่ได้นะ
เรียบร้อย
เสียดายเกมที่แล้วมาก เอาจริง มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน
ไปกันไปกันเถอะ
แล้วก่อนแล้วก่อน เจอเอนโซกูเอนโซโซปีศาจนะ
โต้กับแต้
เอาวะ เฮ้ยทีมเรามันทีมโซ่นี่ว่ะ บนสองบนสอง ปึ๊บทำทรงมันแบบควงมาปึ๊บทำเป็นมองไม่เห็นปึ๊บอยู่ข้างหน้าปึ๊บอ่ะไม่มี เฮ้ยตานผิดตัว ตาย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 
อีน่าอีน่าอยู่ในป่า
นี่นี่นี่ อุ้ย
เอนโซดุอะเฮ้ย
มันหลุดก็ต้องต้องทำโทษหน่อยอ่ะไม่แบนกันเองก็ต้องทำโทษหน่อย ตายเอ้าไม่ตายได้ไงอ่ะ
ไม่ต่อเฉยเลย
อะไรวะ เอา dark เอา dark ไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นบ้านยากซะ
อืม
คือแม่งเราบวกฉ่ำเลยอ่ะ
เพลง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไม่ทันละ
ดูแวนดิดูแวนดิ
แวน
ไปฟิกแล้วฟิกแล้วแวนฟิกแล้ว
ตายกูตาย
ไหวอยู่ไหวอยู่เพื่อนเล่นได้เพื่อนเล่นได้
สวยดิ
<laughs> โอ้ขออนุญาตจบเลยอย่างนี้
โอ้โหแล้วดุดุดุอะไรกันเนี่ย
จบได้จบครับจบได้จบ
เฮ้ยขอค่ายตัวได้ไหมมีหน้า
สวยครับ
ก็ช่วยไม่ได้นะครับไม่แบนกันเองนะ
เฮ้ยผมขอขอไปอาบน้ำก่อนนะ
ได้ได้ได้โหแล้วจบไวจัด
เกมนี้เราขอไปอาบน้ำก่อน
ได้ได้ได้โอ้โหเป็นไง
เอ้ยเฮียขอขอดาวบ้างเถอะ
ไม่แบนกันเองนะ ช่วยไม่ได้นะครับ
หวานเจี๊ยบอะเกมนี้หวานเจี๊ยบอะ
โอ้โห แล้วบุกเถื่อนจัดนะ อ่ะ แล้วดูแล้วมีเล่นง่ายเลยเกมนี้ อ่ะ
อืม เจ๊เตี๋ยวเจ๊เตี๋ยวมาเจ๊เตี๋ยวมา
โอ้โห เจ๊เตี่ยวปล่อย skill เพลินเลยอะ โอ้โห โอ้โห เอนโซหลุด เรียบร้อย เอนโซ